ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปล่องเรือกันนะครับผม พ่อชอบไหม ชอบครับ อากาศดี เนาะอากาศดีมากเลยเนาะ กลัวไหมคะ อันนี้น้องสาวคนสุดท้องครับ กลัวไหม กลัวเหรอ กลัวอะไรคะ <laughs> ไม่ต้องกลัวหรอกพี่อยู่ด้วย หนูจะตกน้ำอยู่แล้วเนี่ยว่างั้น <laughs> อากาศดีมากครับทุกคน คือลมเย็น มันมีแดดนะ แต่ว่าแดดไม่ร้อนเลย แล้วคนก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ถ่ายรูปสวย เนี่ยดีมากเลย คนเห็นไหม คนก็มีอยู่แค่นั้นเอง รวมๆคือดีมากเลยครับ เอ้า ใครแกล้ง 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 มันกัดหรือมันตอด มันตอด มันสวยมากเลยในวิดีโออ่ะ <laughs> สนุกไหม สนุก มันคืออะไรคะ หนูรู้ชื่อไหมเนี่ย
ไม่รู้แต่ว่ามันเล่นได้ แต่ว่ามันก็หาย
ไม่เป็นไรหรอก หายแล้วก็เก็บขึ้นมาใหม่
ตามทะเลเอา
เออ โยนขึ้นฟ้าเลย บึ๊บ ว้าว้าไปไหนล่ะ โยน หนึ่ง อุ้ยพี่ถ่ายไม่ทันอ่ะ จะมาเปล่า นี่ครับ
ก็ตักขายอ่ะ นี่ก็ตักขายลูก5 บาทนะเนี่ย เออ นี่ลูก5 บาทนะ เออ จับเลยไม่ต้องกลัวอันนี้ไม่ต้องกลัวเออ
เออ ไม่เป็นไรจริงด้วยอ่ะ
เออ อันเนี้ยเนี่ยไอ้ปลุกมันนี่โกออกเนี่ยอย่างนี้เลย แล้วก็ไปแช่เกลือ ไอ้นี่มันยังมีหางมันนะเออไอ้นี่เราปลดออกแล้ว นี่ลุงปลดออกแล้วนะ ไม่เป็นไรแล้วนี่ก็กินนะ นี่ก็กิน แต่อย่าไปกินบุญไว้นะ มันมีหลายชนิด ไอ้นี่ชนิดนี้กินได้ เอาไว้มันจับเลย ถ่ายรูปเอาเร็วใช่ เออ เอาจับข้างล่าง ถ้าไม่หมด
ดูข้างในนั้นสวยมากเลย เหมือนจะโผล่ไปอีกมิติหนึ่งค่ะ
ตรงนี้เหรอคะเวิร์กนี้เนาะ
สวยมากตรงนี้ ตรงนี้นะครับคือ แอ่งลากูนนะครับ มันแบบ มันดีมากเพราะว่าตรงนี้แดดแรง แล้วก็อุ่นมาก คืออยู่ในทะเลก็ไม่ได้รู้สึกหนาวเลยนะครับ ดีมากอ่ะ คือตอนนี้ทั้งตรงนี้ไม่มีใครเลยนอกจากแก๊งของพวกเตอร์นะครับ เนี่ย อยู่นี่กันทั้งครอบครัวเลย ครอบครัว แบบดีมาก ตรงนี้ให้ความรู้สึกเหมือนกับ Jurassic World นะครับ อาจจะเบียวไปหน่อยแต่ว่ามันเหมือนจริงๆ มันแบบอ๋อ เหมือนมีไดโนเสาร์อะ <laughs> เผลอเจอวะแต่ว่าชอบ นี่ ดูไปดูมาก็น่ารักนะเนี่ยว่าไป ชื่ออะไรลูก ไม่ต้องมาถามกูเดี๋ยวกูกัดให้เลย
มันหายาก
ขา ไม่เอา ขอบคุณครับว่าทางนี้ครับ
หนูหมายถึงหนวดนะลูกอ่ะ
วันนี้โดนแดดได้สะใจมากพี่
อยากได้แดด
ชอบมาก
พ่อขนาดรู้ว่าจะง่วงนะอุตส่าห์กินกาแฟแล้ว ยังหลับอีก
เห็นแล้วหนูถ่ายรูปพ่อหลับไปด้วย
แดดไง
เมื่อคืนพี่เจอก็บอกว่าหนูกลนหนูไม่รู้ตัวเลย
ใช่ป่ะคุณแบบ อย่างเงี้ย คุณแบบ อย่างเงี้ย
ยำ
โอ้ยอีแมลงมันนี่ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่คาเฟ่ต้นไม้ของจังหวัดกระบี่นะครับสมชื่อจริงๆอ่ะเข้ามาแล้วก็ร่มรื่นมาก แล้ววิวเนี่ยดีมากมีต้นไม้เยอะมากสมกับเป็นบ้านต้นไม้จริงๆ มีให้เราเดินเล่นข้างล่าง แล้วก็ขึ้นมาข้างบนอย่างเงี้ยครับจะมีทางต่อเชื่อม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 กันทั่วกันไปหมดเลย
ผมอยู่ประมาณเท่านี้ มี
ร้านนี้นะครับชื่อว่า Dragon View นะครับ ขับรถขึ้นมาบนภูเขานะครับ ก็ไม่ได้ยากมาก เอารถเก๋งขึ้นมาก็ขึ้นได้
ตอนนี้เพิ่งทำใหม่เลยเนี่ย
เห็นไหมครับ ตรงนั้นน่าจะเป็นเกาะ ตรงที่เยื้องไปฝั่งซ้ายแล้วก็จะเป็นทะเลอ่ะคือเมื่อวานที่เราถ่ายกันบนเรือนั่นแหละครับ โดยประมาณ เนี่ยแล้วเราก็จะเห็นทั้งหมดเลย นี่คือเราอยู่บนเขาลูกหนึ่งเลยนะครับ มันสุดลูกหูลูกตามาก อยากให้ลองมาครับทุกคน ตรงนั้นอาจจะเป็นบริเวณที่เขาใช้ในการรับประทานอาหารแบบหลัก ๆ นะครับ ข้างในก็คือสวยมากเหมือนกันเหมือนที่ถ่ายให้ดูตอนแรก ส่วนใครที่ชอบวิวนะครับ ก็ตรงนี้เลยครับ จัดไป สุดๆ
เด็กหญิงจีดาภากับเด็กชายทวีสินเชิญค่ะ
แรงมาก
ชื่อเด็กหญิงทวีสินเกณฑ์ครับชื่อเล่นชื่อโฟน
ชื่อ
เด็กหญิง
จิรภาแสงอินค่ะ
วันนี้จะมาทำอะไรคะ
เล่นหัวฮูครับ
หนูจะมาร้องเพลงค่ะ
อ้าวไม่เล่นฮูลาฮูปแล้วเหรอคะขอเชิญเพลงเพลงคู่อ่ะ
หนูก็เอาเพลงลมปะ
อุ๊ยแรงมาก
พี่ร้องกับหนูนั่น
ตายขึ้นมาบนเวทีมากินกันเหรอ
แหละ
มา เล่นหัว
อ่ะล้มพัดตึง
ลมพัด
โว้ยน่าเกลียดอ่ะ
อีโฟ ร้องเพลง
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ คลองรูดนะครับ หรือว่ามีอีกชื่อหนึ่งก็คือคลองน้ำใสนะครับ คือมันจะเป็นที่ที่เราเนี่ยสามารถพายเรือเล่นได้เขาเรียกว่าอะไรวะพายคายัก มีให้เช่านะครับลำละ300 บาท ก็พายเข้าไปแบบ ไม่ไกลมากครับ แล้วก็ไปเจอข้างใน เนี่ยอย่างตรงนี้ครับก็จะเป็นจุดสตาร์ทของการออกเรือนะครับ เราก็จะพายไปตามแนวที่เขาวางไว้ให้ละมั้ง เข้าไปถึงข้างในตรงนู้นก็จะเป็นแบบวิวร่มรื่นหน่อยนะครับผม
ตัวดำ
กลัวไหม กลัวเหรอ เอามือแตะน้ำสิ นี่นี่นี่ นี่ น้ำใสมากเลย อ๋อ
มีเด็กจะสวย
ใสมากอะเห็นของข้างล่างหมดเลยอะ ส่วนใหญ่ก็เป็นต้นไม้เนี่ยแหละใช่ไหมครับ
เป็นต้นไม้เป็นตอไม้
อืมครับผม
ตอนหนูก็เจอ
นู่นพ่อกับแม่ตามมาข้างหลังแล้วครับ เร็วๆ
แต่แม่พายเรือไม่เป็นอ่ะ
โอ้โหดูลำข้างหน้าเรานะครับโซสามัคคีมากบึบบับบึบบับบึบบับ
แล้ว
อ๋อครับ
ระดับ
จริงด้วย เอาเต่ามาปล่อยนี่เหรอ มันจะรอดเปล่าอ่ะ
ที่นี่มีเยอะเลยต่อ
อ๋ออุ้ยโอเคครับ
หนูไม่ให้หรอกหนูไม่ให้เต่าหนูหรอก
อุ้ย
ที่นี่มีเยอะเลยต่ออยู่
เขาบอกว่าเขาจับจระเข้ไปปิ้งหมดแล้วนะครับ <laughs> แซวเล่นมันไม่มีหรอก แต่ว่าก็แอบกลัวอยู่นะ แต่ไม่มีหรอก
จระเข้มันมีปะคะ
<laughs> จีด้าพี่ก็กลัว
หนูก็กลัว
นี่บัวใต้น้ำ เราเจอเหนือน้ำแล้วดอกหนึ่ง นี่ครับ สวยเชียว นี่มีใต้น้ำด้วยแต่บานนิดเดียว
มันไม่บานเลย
มีปลาด้วยปลาเสือ โหตรงเนี้ยบัวเต็มเลย
เข้าได้เข้าได้ครับ
ตรงนี้ลึกไหมครับเนี่ย
ตรงนี้ไม่ลึก
อืมครับผม
ยืนได้ตรงนี้
โอเคครับ
ตื้นเลย
เด็กเดินไม่ได้
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ยุงเป็นตัวน้ำ
ตรงนี้เป็นอุโมงค์แล้วนะครับทางเข้าลำน้ำใสแล้วจริงๆนะครับผม
ไม่อยากแกะเลยอ่ะมันนิ่ม
นั่นปลา ปลาเสือ โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยน้ำใสจริง ดูดิ <laughs> ใสมากทุกคนแตกต่างกับเมื่อกี้มาก
ใช่
ทั้งๆที่ไม่มีอะไรกั้นเลยนะเนี่ย
ตอนนี้ไม่มีอะไรกั้นจริง
เห็นหมดเลยอะดูดิ
โอ้โหสวยมาก พี่ป้ายอะไรอ่ะ
ไหนป้ายเขาเขียนว่าคลองสักอย่างก็คงเป็นคลองน้ำใสนี่แหละ
น้ำใส
ตอนนี้นะครับเราเข้ามาในอุโมงค์แล้วเรียบร้อยคือเย็นแล้วก็เงียบ
พี่เต้กลัวจระเข้ ถ้าเจอหัวจระเข้นะ
พี่กลัวมากเพราะว่าพี่ดูหนังมันแทบทุกเรื่องละจระเข้
ถ้าดูหนังเยอะมันจะหลอนๆนะ
ใช่ นี่เขามีเข้ามาก่อนเราแล้วใช่ไหมครับ
อะไร
วันนี้เขามีแบบอยู่ข้างหน้าเราด้วยใช่ไหมครับ
มี
โอเคครับก็ยังชัวร์
อะไรอะคะ
ทำไม
พี่กลัว
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ในป่านะเพราะว่าบนฝั่งด้านขวามือนี้จะเป็นหมู่บ้าน
อ๋อครับผม ดีแล้วแหละครับที่ให้พี่มาด้วย
<laughs> ไม่แต่ไปเองส่วนมากจะไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรหรอกมัวแต่พายเรือ
ครับผม ดูดิ น้ำใสมากอ่ะ
ที่เล่นน้ำอยู่ข้างนอกลุงเขาบอก
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าเราไม่ได้เล่นนะ
เพราะเราไม่ได้เอาชุดมา
ใช่แล้วก็พี่ถึงเอาชุดมาพี่ก็ไม่เล่นหรอกเพราะว่าเท้าพี่เป็นแผล โอ้โหสวยมาก ปลื้ม ไอเศษขาวๆนี่คืออะไรเหรอครับ
ดอกไม้ดอกไอ้นั่นดอกไม้กับ เกสรมัน
อ๋อโอ้โห ดูดิทุกคน มันคงแบบ ไปตามกาลเวลามันอะเนาะ
<laughs> นี่ที่เล่นน้ำไม่มีคนเลยเมื่อกี้เขาเล่นอยู่
อ๋อครับผม
แสดงว่าดวงดีที่มาถ่ายด้วยถ่าย
นี่นะครับเป็นบริเวณที่เราจะใช้เล่นน้ำกันเอ้ยไม่ใช่ที่คนส่วนใหญ่เขาจะเล่นน้ำกันนะครับแต่ว่าเราไม่เล่นนะวันนี้ นะ ในรูปโบชัวโฆษณาส่วนใหญ่เขาไม่เล่นตรงนี้กันใช่ไหมครับ
เพราะว่าบ่อด้านในนู้นห้ามลงเล่นน้ำ
ทำไมอะครับ
มันเป็นบ่อน้ำผุดมาจากใต้ดิน
อ๋อครับผม อ๋อนี่คือให้เล่นเนี่ยเหรอครับภายในไอ้ท่อนไม้เนี่ยเหรอครับ
ไม่จากนี่ไปถึงด้านหน้านู้นได้เลยเล่น
อ๋อครับผมคิดได้อย่าทำถุงหล่นลงไปนะ
เนี่ยเริ่มเล่นจากนี่แล้วก็ไปถึงนู่นโค้งด้านหน้านู้นได้เลย นี่เล่นได้หมดเลยแถวนี้ตื้น
ครับ
อันนี้คือสุดแล้วใช่ไหมครับ
ยังครับ เดี๋ยวไปอีกบ่อหนึ่ง
จีน่ามองกล้องนี้
หนึ่งสองชูสองนิ้วด้วย โอเค
พ่อเอามากันแดด
บนบ่อ
แมลงปอสีฟ้าเหรอครับ
ด้านหน้า
แมวโคสิ
อ๋อเอ้ยจริงด้วย
เต็มเลย
ดูดิแมลงปอสีฟ้า
อยากได้หนู ลุงเคยเจอ แมลงปอสีแดงไหมคะ
สีแดงอยู่ด้านนอกนู้น
อันนี้คือสุดแล้วใช่ไหมครับอืม
สุดแล้ว
ครับผม
แต่มาได้เวลาเด็ด
Good afternoon
สวยพอดี เด็ดส่องลงโบสวย
เออ โอ้โห สวยมาก
นี่
โอ้โห สวยมาก ว้าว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 มีฟองน้ำผุดด้วย สวยมาก อยากจะเอากล้องจุ่มน้ำจริงๆเลยเนี่ย
นี่บ่อเนี่ยอยู่นี่ด้านหน้าเห็นไหมใต้ขอนไม้ที่เป็นเวิ้งลงไปก้มดูใต้น้ำเห็นไหมที่ลึกๆตรงนั้นแหละ
อันนี้คือบ่อเลยนะครับ
ใต้ขอนไม้ ลองเดี๋ยวลองสังเกตดูที่ปลายไม้พายผมนะ
ครับผม
ตรงหัวเรือเห็นไหมลงผิวบนผิวน้ำอ่ะ
อ่า
น้ำมันจะไม่นิ่งน้ำมันจะเป็นคลื่นขึ้นมาเพราะว่าน้ำมันดันขึ้นมา
จริงด้วยครับ นี่
แล้วพ่อล่ะคะ
เป็นคลื่นน้ำ อุ้ย ลึกมาก
ไอ้นี่เรานั่งอยู่บนบ่อน้ำผุดนะ
เราก็ยังอยู่บนบ่อน้ำผุด ลึกมาก
บ่อน้ำขุด
3-4 เมตรได้ไหมครับเนี่ย
น่าจะได้อยู่แหละไม่นิ่ง
สวยมาก
แม่
อันนี้มันเป็นตาน้ำใช่ไหมครับ
ครับเนี่ยมาดูที่ผมตรงนี้เลยบ่อ
ตรงนั้นหมดแล้วปลามันไม่กินแล้ว
น้องปลาไม่ยอมกิน
ปลามันไม่มา
ก็มีแต่ว่ามันไม่ออกมาให้เห็น
เรามีแขกด้วยครับทุกคน
มันอยู่ใต้สาหร่ายด้านล่างนั่นแหละ
สวัสดีจ้าเธอชื่ออะไรจ้า
มันมีเต่า
อ้าว
พ่อมันมีเต่ากี่ชนิดอะ
ที่ไง
ไม่อะกลัวจระเข้
ไปด้านหน้าเดี๋ยวไปถ่ายโฟน
ทั้งพี่ทั้งน้องกลัวจระเข้หมดเลย
พ่อหมายถึงแมลงปอเหรอ
เอ๊ะ
ขา
มันหัวจระเข้
ไม่มีหรอกจีด้า อุ้ย พี่ทำพี่กลัวไปด้วย
ต่อไม้
เอา แล้วใครจะไปรู้หรอ
จีด้านั่งอ่ะพ่อจะบอกนะ
อ่ะย้ายเรือแล้วครับ ย้ายเรือ
จีด้าอย่าเอามือจับข้างเรือนะไม่เอามือจับข้างเรือเอามือไว้ข้างในลูก
เราขอพายได้ไหม
เอาได้จะพายก็พายหน่อย
นะ ด้านหลัง
ขยับมาขยับมาที่สูงเอาตูดขยับขยับมา
เมื่อกี้ติดต่อนะครับ มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
ข้างหน้าเนาะ
ความสุข พอแล้วครับ
Ladies and gentlemen, we are going to dim the main cabin lights. Should you wish to continue reading, the reading light button is located in the panel above your head. Thank you.